สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนนะคะทอมกับ
กับซี
นะคะ วันนี้เราสองคนเนาะมางานเจอกันที่นี่
ใช่ค่ะ
ธีมอะไรคะ
Health Talk นะคะ
ใช่เลยนะคะ กับแบรนด์ Young Solution นะคะ วันนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าโอ้โห กิจกรรมเนี่ยดีมากเลยนะคะ คือกิจกรรมสนุกๆเนี่ยเยอะแยะเลย
รอเราเยอะเลยด้านนู้น เดี๋ยวพาไปดูนะคะทุกคน
ใช่ ไปค่ะ
ไปเลย
Young Solution
นี่นะคะคือแก้วใหม่สวยมากทุกคน
สีน่ารักมากนะคะใคร
แต่ที่สำคัญเรามีขายนะคะ อุ้ยอุ้ยแรงมากนี่เขาของให้แล้ว เรารีบไปกันเถอะ เออ นี่คือบูธ Young Solution นะคะ สามารถชงชิมได้ที่นี่
ใช่
ก็คือไม่ต้องชงนะคะ เรามีให้ชิมเลยเดี๋ยวพาไปดูนะคะว่ามีรส
เออ
Young Solution Shake มีทั้งหมด ห้ารสนะคะ มีช็อกโกแลตเนาะ มีชานมนะคะ มีกล้วย แล้วก็มีกาแฟ แล้วสุดท้ายก็เป็นรสสตรอเบอรี่ค่ะ
อ่ะอ่ะของเจ๊ชิมอะไรไป
อันนี้นะคะก็คือเป็นรสมอคค่าเออเอานะ
อันนี้เหรอรสเดียวกันแน่เลย อืม อร่อย
อืม อร่อยมาก
เฮ้ยมันเข้มข้นอ่ะมันมันมันมีมันมีอะไรเหลือให้เราชิมบ้างอีกคะ
เบอร์รี่ไหมเบอร์รี่ไหม
มันเข้มข้นมาก มันแบบ มันอร่อยอ่ะ
อร่อยถูกใจเอาทำไมอยู่นี่
อ่าเบอร์รี่ค่ะ
เบอร์รี่เหรอ
เบอร์รี่นะคะ
เดี๋ยวให้หั่นให้ดู
เดี๋ยวอันต่อไปเป็นเบอร์รี่
นี่นะคะ เบอร์รี่นะคะ
อุ้ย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 
เออ เบอร์รี่
เฮ้ย
อืม หอม
เฮ้ยทำไมอร่อยอ่ะ เขาชงยังไงอ่ะ
หอมไหม ชนแก้วหน่อย ชนแก้วหน่อย
อร่อย
หอมมาก
อืมหอมอ่ะ
กินเองงงเอง อร่อยได้ไง
อืม
อร่อยมาก
เนี่ยอร่อยอ่ะ ชงเบอร์รี่ยังไงอ่ะ อยากรู้เลย
เป็นไงบ้างคะ
หอมกล้วยค่ะ อร่อย
อร่อยไหมคะ
ไหนเป็นไงบ้างคะ
อร่อย อันนี้โกโก้กล้วย โกโก้กล้วย
เป็นไงบ้าง
อร่อยเดี๋ยวต้องไปเอาอีกแก้ว
เฮ้ยอันนี้ชิมรสอะไรไป
อันนี้รสกาแฟกาแฟ แก้วพี่แมน
ชนแก้วหน่อยค่ะ
เสีย
เออ
ไม่เกี่ยวอะไรเลยนะ
กินรสอะไรไปคะ
เอกแล้วบอกหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ช็อกโกแลตอันเนี้ย
ทีมงานเบื้องหลังนะฮะ
Photo booth เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปน่ารักน่ารักกันนะคะตามมา
ใช่ มาเลย เราก็ได้ photo booth ออกมา น่ารักมาก
น่ารักมากอุ๊ยไหนคะด้านนี้ถ่ายไปเยอะเลยค่ะ
ส่วนอันนี้ก็ที่ถ่ายมาแล้วนะคะ
โอ้โหเยอะมาก
สนุกมาก
เดี๋ยวพาทุกคนเข้างานได้เลย
โอเค บ๊ายบาย
เป็นไงครับทุกคนสวัสดีครับ
ที่ผมบอกไปเลย การที่เราลดน้ำหนักอย่างมีคุณภาพ ลดไขมันลงนะครับ ก็ทำให้เรามีซิกแพคหรือ อี เอ ไอ ได้ นะครับ นะครับผมก็ฝากไว้ด้วย สาม โปรแกรมดีไหม
อยู่ในงาน
ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองอ่ะจะดีกว่าไหมจะได้ไม่ต้องเจ็บป่วยเร็วแล้วต้องไปโรงพยาบาลค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราไม่สามารถควบคุมได้เลยก็อยากเชิญชวนทุกคนเริ่มจากจุดเริ่มต้นที่ตัวเองก่อนนะคะมาดูแล
จริงๆมันต้องเพิ่มอีกอันนึงทำไปทำไมนะผมชอบอันนี้นะคะเพราะว่าอย่างผมตกผลึกว่าสุขภาพมันสำคัญตอนไหนเราเลยมีวายของตัวเองเนาะ การลงทุนเรื่องสุขภาพไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราต้องซ่อมแซมสุขภาพเนี่ยเรื่องเรื่องใหญ่มาก
วันนี้ประทับใจอะไรบ้างคะ
วันนี้สนุกมากๆเลยค่ะ นอกจากสนุกแล้วได้ความรู้ดีๆมากเลยค่ะไปดูแลตัวเองต่อได้เลยค่ะ
โอเค ขอท่า Young Solution น่ารักน่ารักหนึ่งท่า
Young Solution
งานเดียวเราก็ได้ทั้งความรู้ด้วย แล้วก็ได้ความสนุกด้วย แล้วก็ได้อิ่มกลับบ้านด้วยค่ะ Young Solution
ประทับใจเหรอครับ เอาจริงๆนะครับ หุ่นครับ สุดยอดแบบเห็นแล้วแบบ มันเป็นเหมือน passion ในการแบบ ในการเราอยากจะลงโปรแกรมอย่างเงี้ยมันก็เป็น passion ที่น่าสนใจ
Young Solution
ก็วันนี้เหมือนได้มาเรียนรู้สิ่งที่แบบยังไม่เคยได้รู้มาก่อนครับเรื่องแบบการดูแลสุขภาพการเพิ่มมวลกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ย Young Solution
ประทับใจทุกอย่างเลยค่ะ ก็คือมีบูธชงชิมก็คือปกติกินแต่รสช็อกโกแลต แต่ว่าเพิ่งรู้ว่ารสเบอร์รี่กับรสกล้วยก็อร่อยมาก Young Solution
แกรมแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพดูแลหุ่นเยอะมากๆเลยค่ะชอบที่สุดก็คือบูธ photo เลยค่ะ ชอบถ่ายรูปสุดๆเลยนะคะ Young Solution ค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ มีบูธให้ถ่ายรูปด้วยเนอะแล้วก็มีให้ชมชิมด้วย ความรู้ในงานก็ดีมากๆเลยค่ะ Young Solution เย้
นี้ประทับใจนะทั้งบรรยากาศที่เราเดินเข้ามาเลย แล้วก็มี สถานที่ที่สวยงามค่ะ Solution ค่ะ
ก็บรรยากาศดีมากแล้วแบบคนมาเยอะมากๆครับสนุกมากๆชอบมากครับ
Young Solution
เพราะวันนี้ตื่นเต้นมาก ก็เลยฟิต กล้ามซิกแพคซะหน่อย
มีกำลังใจเดี๋ยวกลับไปฟิตก็ได้รู้กันว่าการกินเพิ่มขึ้น
Young
ชงชิมอร่อยมากค่ะ ไม่เคยกินอยู่บ้านไม่ไม่ใช่รสชาตินี้ที่นี่อร่อยจริงๆ Young Solution
อยู่บูธนี้ค่ะ อร่อยมากไม่น่าเชื่อว่าจะอร่อยได้ขนาดนี้ Young Solution
ใครที่สมมติรอบนี้พลาดเนาะไม่ได้มางาน Health Talk ของเราก็รอบหน้าห้ามพลาดจริงๆนะคะเจอกันรอบหน้าค่ะ Young Solution ค่ะ
Young Solution เนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากนะคะทำให้คุณแม่ลูกสองเนี่ยได้สามารถกลับมามีหุ่นนะคะ ที่เป๊ะปังแล้วก็ดูเด็กกว่าวัยด้วยค่ะ Young Solution
ก็จัดเต็มให้เลยนะครับ มีข้อมูลอะไรอยู่ในหัวเนี่ยถ่ายให้เต็มที่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้มานะโอ้ยวันนี้นะครับก็น่าจะเสียดายแน่ๆนะครับ แต่ครั้งหน้าที่เราจัดนะครับ ก็อย่าพลาดแน่นอนข้อมูลดีๆแบบนี้ โปรแกรมดีๆแบบนี้นะครับที่เพื่อนๆเอาไปทำตามได้เลยนะครับ ก็ใน Young Solution ของเราครั้งหน้าเดี๋ยวไว้เจอกันครั้งนี้จัดเต็มแน่นอนครับ
คนเยอะมากนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเออแบรนด์เราหลังจาก rebrand ครั้งนี้นะฮะก็เป็นอะไรที่ สดใสนะแล้วก็รองรับกลุ่มตลาดที่กว้างมากขึ้นเลยนะฮะแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่เขาว่าเป็นจุดแรกนะครับ ของการก้าวต่อไปอย่างมั่นคงก็สนุกสนานครั้งหน้านะครับ ห้ามพลาดเลยนะฮะแล้วก็มาเจอกันที่เจอกันที่นี่